ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ดาวทั้งหมด สาม ดวงขยับโยกย้ายในสัปดาห์หน้า นับตั้งแต่ดาวพุธ ดาวเกต แล้วก็ดาวศุกร์ แต่ก็ไปย้ายเอา สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้ว นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ คุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพุธยังคงทับลัคนาของคุณอยู่ได้เกษตราธิบดีและมหาอุด ชาวลัคนาราศีกันย์สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ชีวิตยังราบรื่นดีนะครับ จะมีอยู่วันเดียวที่ไม่ดีก็คือวันเสาร์ที่ สามสิบ นอกนั้นแล้วถือว่าชาวลัคนาราศีกันย์ดาวเดินอยู่ในทิศทางที่ดีทำให้ตัวคุณเองนั้น ติดต่ออะไรก็แล้วแต่จะได้รับความสำเร็จสิ่งละอันพละน้อยที่คุณไปดีลหรือไปคุยไว้ในเรื่องของธุรกิจการงาน ก็จะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างอย่างดี วันจันทร์และวันอังคารนะครับ สองวันนี้ชาวกันจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาให้ เอ่อคิดคำนึงถึงมัน หรืออาจจะมีเป็นความสุขเล็กๆ อาจจะมีใครมาชอบพอกัน คุณไปชอบเขาเขามาชอบคุณ แต่ก็เป็นความรักที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นรู้สึกแฮปปี้กับมันนะครับ ดาวศุกร์ยังคงโยกหน้าได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์อยู่นะครับ ศุกร์อยู่ในภพที่สามได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ชาวกันนั้นมีเสน่ห์ไม่น้อยทีเดียวนะครับ การสานสัมพันธ์กับใครหรือใครมาสานสัมพันธ์กับคุณ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ในสัปดาห์หน้านี้ ฉะนั้นวันจันทร์และวันอังคารเป็นสองวันที่ดีทีเดียว พุธพฤหัสศุกร์นะครับ สามวันนี้เป็นสามวันที่การงานมีความสำเร็จดีมาก ติดต่ออะไรก็จะได้ผล มีคนให้การสนับสนุน ถ้าชาวกันมี plan ที่จะเริ่มอะไรอยู่แล้วในช่วงวันพุธพฤหัสและศุกร์ ถือเป็นสามวันที่ดีอย่างยิ่ง ทำให้ตัวของคุณเองนั้น happy และมีความสุขกับมันมากทีเดียว วันเสาร์เป็นวันที่ติดขัดหนึ่งวัน ผมแนะนำให้วันเสาร์นั้นชาวกันไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ จะนอนเป็นควายเผือกอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ว่าอะไร กลับดีซะอีกอ่ะ เพราะว่าวันเสาร์เป็นวันที่ติดขัด ก็ติดขัดก็จะไปทำอะไรล่ะ ก็นอนแม่งเลย เออ นั่นแหละ ไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอก เพราะว่าถึงทำแล้วมันก็ติดติดขัดขัดทำให้อารมณ์เสียนะ ถ้านอนคงไม่อารมณ์เสียหรอกมั้ง <laughs> เออ จริงหรือเปล่าล่ะ เออ นะครับ ไม่ต้องไป take action อะไรมากมาย พอวันอาทิตย์ก็ happy สบายใจขึ้นนะครับ การเงินการทองถือว่ายังคล่องตัวทั้งสัปดาห์นะ แต่ก็ได้มาใช้ไปเป็นสัปดาห์แห่งความฟุ่มเฟือยเหมือนกัน แต่ก็มีเงินทองเข้าตลอดสบายใจได้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันย์ ดวงชะตาของคุณยังได้ดาวตรีโกณร่วมธาตุดิน ดวงคุณยังดีอยู่มากนะครับ ฉะนั้นติดต่ออะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะ จะได้รับความสำเร็จและการสนับสนุนอย่างดี แม้แต่โปรเจกต์อะไรที่คุณคิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ และจะเอาไปคุยในสัปดาห์หน้าเนี่ยสำเร็จได้ไม่ยากเลย โชคดีครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล